สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ พี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปแล้วก็ฝากคำเตือนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะของเมื่อวานเนาะมาดูการแอดให้เด่นวิ่งรูดไปที่ ห้า สาม เก้า เน้นไปที่ ห้า นะคะ เมื่อวาน ห้า ไม่มาเลย พี่น้องจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ พี เอฟ ซี ด้วยเนาะส่วนเฉพาะกิจนะคะ พิเศษแล้วก็ วี ไอ พี มาเด่นนะคะ มาเด่นเก้านะคะพี่พี่จ๋ามาเฉพาะเด่นวิ่งรูดที่เก้าเนาะวันนี้ต้องกราบขอโทษจริงๆนะคะอ่ะแปดสามตัวนี้ก็มาแอดลืมเห็นนะคะ มาแค่เด่นสามเด่นเก้าเนาะอ่ะยังไงก็ฝากตามต่อแล้วกันนะคะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดเนาะพี่พี่จ๋าเพราะว่าแอดก็คำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันแบบนั้น หากชอบค่อยตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะ อ่าคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ ตามกันต่อกันของวันนี้นะคะสำหรับตัวเด่นวิ่งรูด เด่นไปที่แปด สามแล้วก็หกนะอ่ะหรือใครจะจับชุดวินในนี้ได้เลยนะคะพี่พี่จ๋าแอดเน้นไปที่แปดนะคะอันนี้ก็คือลุ้นได้สี่นอยเหมือนเดิมนะตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี นะคะ ส่วนแปดนะคะแอดให้แปดศูนย์ แปดสอง สามศูนย์ สามแปดนะคะ หกสาม หกสามแล้วก็หกเจ็ดนะคะพี่จ๋าหกสามแล้วก็หกเจ็ดนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันนะคะสำหรับใน ชุดโค้งสุดท้ายนี้นะคะตัวที่แอดเน้นในเด่นที่แปดนะคะ ก็แปดสองนะคะสามแปด แล้วก็หกเจ็ดหรือเก้าเจ็ดเนาะท่านไหนไม่ชอบหกเจ็ดกลับหัวเป็นเก้าเจ็ดเนาะเก้าเจ็ดแอดคำนวณออกมาก็มีนะคะอ่ะหากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแล้วกันเนาะ ก็ขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงเฮงรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ